และอีกหนึ่งข่าวก็คือของ นักเรียนเตรียมทหาร สำหรับใครที่เป็นตำรวจแล้วตอนนี้นะคะ หรือใครที่อายุยังไม่เกิน แล้วสนใจ อันนี้ข้อสอบจะยากนิดนึง เดี๋ยวพี่ปูจะเปิดให้ดู อันนี้นะคะ พรุ่งนี้จะเริ่มรับสมัครแล้วนะ นี่ โรงเรียนนายร้อยตำรวจรับสมัคร และสอบคัดเลือกข้าราชการตำรวจและบุคคลภายนอกเป็นนักเรียนเตรียมทหารในส่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รับสมัครตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เว็บไซต์ตามนี้เลยนะ ก็คือเว็บไซต์ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ กำหนดการ เดี๋ยวพี่ปูจะดูกำหนดการให้ก่อน ประกาศรับสมัครประกาศไปแล้วตั้งแต่วันที่ สิบหก นะคะ ก็เข้าไปดูได้เลยตามเว็บไซต์ เมื่อกี้อันนี้นะ เว็บไซต์นี้นะคะ สามเว็บ พิมพ์ว่าโรงเรียนนายร้อยตำรวจก็ได้ เราก็เข้าได้นะคะ และเริ่มรับสมัครพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันแรก ยี่สิบสาม นะคะ เริ่มรับสมัคร แปดโมงเช้า ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ แล้วปิดรับสมัคร สี่โมงเย็นนะ อย่าลืมนะคะ อันนี้คือกำหนดการต่างๆ สอบข้อเขียน หนึ่ง เมษา ช่วงเมษาหมดเลย ประกาศรอบสุดท้ายรายงานตัว สิบ พฤษภาคม แล้วก็ทำสัญญา เข้าฝึก สิบสี่ นะคะ พฤษภาเนาะ เดี๋ยวพี่ปูจะพาไปดู หลักเกณฑ์ของแต่ละสายสอบสำหรับใครที่สนใจแล้วนะ ตอนนี้มีถามมาเยอะอยู่ นี่นะคะสำหรับใครที่สนใจเข้า เป็นนักเรียนเตรียมทหารนะคะ ในเหล่าของตำรวจปีนี้ หกหก นะคะ รับสมัครทั้งหมด สามร้อยสิบห้า อัตราค่ะ มีแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม สี่ กลุ่มด้วยกันนะคะ กลุ่มแรกจะเป็นบุคคลทั่วไปจะรับ สองร้อยห้าสิบ อัตรา อันนี้จะอยู่ใน นตทหนึ่ง ทั่วไปนะคะ ของทั่วไปก็จะรับอายุ สิบหก ถึง สิบแปด ปีนะ สิบหก ถึง สิบแปด วุฒิมสี่นะคะ อันนี้บุคคลทั่วไป สองร้อยห้าสิบ อัตรา ส่วนกลุ่มที่สองจะเป็นข้าราชการตำรวจหรือนักเรียนนายสิบ อันนี้ที่เราเรียกว่าโควต้า จะมี สามสิบ คน จะอยู่ในส่วนของ นตทสอง กลุ่มที่สาม อันนี้รับทั้งบุคคลภายนอกและภายในนะคะ จะเป็น น้องๆก็ได้ หรือเป็นนักเรียนนายสิบ หรือเป็นตำรวจแล้วก็ได้นะคะ ในกลุ่ม นตทสาม อันนี้รับ ยี่สิบ อัตรา จะอยู่ใน เขาเรียกภารกิจถวายความปลอดภัย แล้วก็ภารกิจพิเศษ อันนี้จะเป็นคนที่สูงขึ้นมาหน่อย ความสูงจะเยอะกว่ากลุ่มอื่นนะคะ แล้วก็กลุ่มที่สี่ อันนี้จะเป็นบุคคลภายนอก แต่จะเป็นโครงการพิเศษสำหรับ ห้า จังหวัดชายแดนภาคใต้เท่านั้น ของกลุ่มที่สี่นะคะ ก็จะมีนราธิวาสนะคะ รับเป็นไทยมุสลิม สาม อัตรา ไทยพุทธ หนึ่ง อัตรานะคะ ปัตตานีรับไทยมุสลิม สาม อัตรา ไทยพุทธ หนึ่ง อัตรา ยะลาค่ะ มีโควต้าของไทยพุทธ สาม อัตรา เอ้ย ขอโทษค่ะ ของยะลานะคะ มีโควต้าของไทยมุสลิมนะคะ สาม อัตรา แล้วก็ไทยพุทธ หนึ่ง อัตรา สงขลาจะได้โควต้าของไทยมุสลิม สอง อัตรานะคะ แล้วก็สตูลก็จะได้ไทยมุสลิม หนึ่ง อัตรา รวมเป็น สิบห้า อัตราทั้งหมดนะคะ ในกลุ่มที่สี่นะคะ ใครสนใจก็สมัครได้ เดี๋ยวพี่ปูจะบอกรายละเอียด สำหรับกลุ่มที่หนึ่ง เมื่อกี้บอกไปแล้วนะคะ ก็คือวุฒิมสี่ อายุไม่ต่ำกว่า สิบหก นะคะ แล้วก็ไม่เกิน สิบแปด อันนี้นับเป็นปีนะ อย่าจำสลับกันนะคะ สำหรับการสอบตำรวจปกติอันนู้นนับวันชนวัน แต่อันนี้จะรับเป็นปี เหมือนเวลาเราไปเกณฑ์ทหารนะคะ เรานับปีเอานะ สำหรับกลุ่มที่หนึ่ง ถ้าน้องเกิดในปี สองห้าสี่แปด ถึง สองห้าห้าศูนย์ อยู่ในระหว่างปีเนี้ยสมัครได้นะคะ มีวุฒิมสี่ ต้องมีสัญชาติไทยโดยการเกิดนะคะ แล้วก็พ่อแม่มีสัญชาติไทยโดยการเกิดเช่นเดียวกันนะคะต่อไปในกลุ่มที่สองนะคะ ที่บอกว่าเป็นโควต้า สามสิบ นายนะคะ ก็คือต้องเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจ หรือเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวน ถ้าใครเป็นนักเรียนนายสิบหรือเป็นตำรวจอยู่แล้ว อย่างน้อยวุฒิม.ปลายมีอยู่แล้วนะคะ พี่ขอไม่พูดถึงแล้วกัน แต่อายุไม่เกิน ยี่สิบสี่ ก็จะนับในปีเหมือนกันนะคะ ก็คือเกิด สองห้าสี่สอง จนถึง สองห้าสี่แปด สามารถสมัครได้นะคะ อันนี้ในโควต้านะ แล้วก็มีข้อกำหนดนะคะ ใน สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ไม่ถูกลงโทษทางวินัยนะคะ ลงภาคทัณฑ์นะ อันนี้สูงไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ทุกคนผู้ชายสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ อยู่แล้วนะ ไม่งั้นก็เข้ามาเป็นตำรวจไม่ได้นะคะ กลุ่มที่สามเมื่อกี้ก็คือรับทั้งบุคคลทั่วไป แล้วก็ในตำรวจนะคะ แต่ข้อกำหนดในส่วนนี้ก็คือต้องสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จนถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่านั้น อยู่ระหว่างนี้นะคะ ถึงจะสมัครในกลุ่มนี้ได้นะ ได้ทั้งคนที่เป็นตำรวจหรือเป็นน้องๆ ก็สามารถสมัครอันนี้ได้ ใครที่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ แล้วก็กลุ่มที่สี่ ก็คุณสมบัติเหมือนกับอันแรกเลยนะคะ แต่ข้อกำหนดสำคัญก็คือต้องมีภูมิลำเนานะคะ ใน ห้า จังหวัดที่พี่บอกไปเมื่อกี้ ไม่น้อยกว่า สิบ ปีนะคะ ถึงจะสมัครในโควต้านี้ได้นะ เมื่อกี้กำหนดไว้แล้ว แล้วก็ต้องเรียนป หนึ่ง ถึงป หก ใน ห้า จังหวัดด้วยนะคะ ใครสนใจนะคะ มีคุณคุณสมบัติพร้อมก็สามารถสมัครได้นักเรียนเตรียมทหารในเหล่าตำรวจ เหมือนใครที่บรรจุแล้วอย่างเงี้ย แล้วไปฝึกเราได้เงินเดือนเดิมเรานะ จริงๆ เหมือนปกติ เหมือนนักเรียนนายสิบใช่ไหม ได้อยู่ สามพัน เนาะ แต่ถ้าบรรจุแล้วมันก็ได้หมื่นกว่าอย่างเงี้ย เรา เราก็ยังได้เงินเดือนหมื่นกว่านะ ถ้าใครสอบติดตอนที่ว่าบรรจุไปแล้วนะคะ แต่ก็จะไปเรียนกับน้องๆเด็กๆ มีใครสนใจบ้างหรือเปล่าก็เข้าไปดูได้นะคะ ในเว็บไซต์ของโรงเรียนนายร้อยตำรวจนะคะ นี่นะคะ หนังสือของพี่ปูทำเอง มีทั้งหนังสือและ E-book นะคะ ถ้าใครสนใจทักได้ ถ้าทักวันนี้ก็เดี๋ยวไปส่งให้ได้เลยนะ ถ้า ถ้าโอนตังมาเลย เดี๋ยวไปส่งให้ได้เลย ส่วนใครที่อยากได้เป็น E-book ก็ได้มีเหมือนกัน E-book เนี่ย สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ส่งทางอีเมล ส่วนตัวนี้ห้าร้อยเก้าสิบนะคะ ส่งทางแฟลช รวมส่งแล้วไม่มีบวกเพิ่มอะไรแล้วนะคะ นี่ดูได้ ชื่อมีทั้งเนื้อหาให้อ่าน แล้วก็มีแบบทดสอบให้ทำ ยังไงก็ติดต่อมาได้ก่อนที่พี่จะหยุด หยุดส่งแล้ว เพราะว่ามันจะใกล้สอบแล้วนะคะ